สวัสดีครับผม ตอนนี้เรา ใกล้จะถึงมิลานกันครับ เราอยู่กันที่ Italy นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักของเรานะครับผม ด้านหลังเป็นรถ เราเตรียมตัวที่จะไปมิลานโนกันนะครับ มิลานกันนะ วันนี้เราเปลี่ยนแผน ตอนแรกเราจะไป Lake Como แต่ทีนี้ ว่าพรุ่งนี้อากาศดีกว่า วันนี้มิลานอากาศดีเราก็เลยเปลี่ยนแผนที่จะไปนะครับผม ลองตามมาดูนะครับว่าที่มิลานโนเนี่ยเขามีอะไรบ้าง จะเป็นทริปที่ เราจะไป หาอะไรกิน
ใส่กินเดินเที่ยว
นะฮะ
ช้อปปิ้งอ้าว
ใช่ <laughs> ไปซื้อหลุยส์วิตตอง
โอ้โหหลุยติงตองอ่ะได้อยู่
<laughs> นะครับผมตามมาดูนะครับว่าเราจะ ไปทำอะไรกันนะครับ ที่ Milano Italy แล้วตอนนี้นะครับผมเรากำลังอยู่บนรถ เรากำลังเดินทางไปที่
มิ
ลา
No.
มิลาน มิลานโน มิลาน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับผม ตอนนี้เรากำลังจ่ายค่าทางด่วนอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น
แน่ Arrivederci แล้วเจอกันใหม่ ระเบียบไม่ค่อยมีเลยนะระเบียบน้อย
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่มิลานโนนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูที่จอดรถนะครับ เราได้ที่จอดรถมาในราคาชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับ
ชั่วโมงแรก3ยูโรชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ3.5ยูโรค่ะ
ตอนนี้มันอยู่แถวไหนของเมือง
3.5 ยูโร
บอกอธิบายได้ไหม
อธิบายได้ไหมมันอยู่
เหมือนจะถูกที่สุดแถวนี้แล้วไหม
ถูกสุดไหมไม่แน่ใจแต่ว่าถือว่าเป็นราคาปกติ ถ้าเราจะเดินไปที่ใจกลางเมืองที่เป็นแบบว่าเป็น Duomo อ่ะก็จะเดินประมาณ10 นาที
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างใจกลาง อยู่
โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่จอดรถก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันที่ Duomo กันดีกว่า ใช่ไหมไป Duomo ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูตัวอื่นก่อน
นี่คือตอนเช้าของเขา
อะไรนะ
นั่นคือตอนเช้าของเขาเหรอ
ใช่ ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงเช้า ที่นี่คนก็ยังวิ่งอยู่เหมือนว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ไง เขาก็สบายๆ ไม่ได้ว่าซีเรียสมาก นี่อันนี้ที่จอดรถเขาก็ต้องมา นี่จ่ายเงินตรงนี้ แต่ว่าเห็นว่ามันจะมีแบบว่าจำกัด ที่จอดรถนู่นนี่นั่นหลายหลายเรื่อง นะ นี่เมื่อกี้เราก็ต้องหาที่แบบว่า พูดไม่ถูกเหมือนกันว่ะ ต้องลองมาดูเอง ก็สำหรับตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 27 องศา ครึ้มๆ ไม่เห็นฟ้าสีฟ้ามาก แต่ว่าก็โอเคเดินได้สบายๆ ไม่ร้อนมาก เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่มิลานแล้ว
ระวังรถ
สุดยอด เมืองเขา
อันนี้ยังเป็นโซนเมืองเก่าๆ
จุดถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยไป
โห เอารถเขาจอดให้ เอารีบไปเร็ว โอ้แล้วตอนนี้เรามาโผล่กันที่ตรงไหนเนี่ย เรียกว่าอะไรเนี่ย ตรงนี้
ถ้าจะถามสิเราเดินไปเดินมาเดินเรื่อยๆเราก็เซอร์ไพรส์
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ก่อน
หาชื่อก่อน
เพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะพามา อันนี้เป็นน่าจะเป็นโบสถ์ ที่ชื่อว่าซานอเลสซานโดรภาษาอิตาลีคือ
สิ่งหนึ่งเงิน
Chiesa di San Alessandro ก็คือโบสถ์เซนต์อเลสซานเดอร์ น่าจะเป็นประมาณนั้น
ดูเวอร์วังเลยอ่ะ แล้วข้างล่างเป็นร้านขายกาแฟให้นั่ง
ใช่เป็นคาเฟ่
ก็หลังจากที่เราได้ถ่ายรูปในจุดเมื่อกี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไป ไปจุดต่อไป ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้จะบอกว่าพ่อดินไม่ได้อินเสิร์ตข้อมูลอะไรมาเลย มากันแบบสดๆทำให้เหมือนจริงๆแล้วว่าเวลานักท่องเที่ยวแบบอย่างเรามาแล้วเราไม่มีข้อมูลอ่ะ เราจะสามารถมาเที่ยวที่ มิลานนี้ได้ไหมนะครับผม มีแค่ไกด์คนเดียวไกด์น้ำ <laughs> โอเค ไปที่ต่อไปครับ เอาต่อไปเราจะไปไหนครับ
เราก็จะพาไปที่ถนนเส้น ไม่แน่ใจเป็นเส้นหลักหรือเปล่าแต่เป็นถนนเส้นที่คนมิลานเขามา Shopping กันค่ะก็จะเป็นร้านรวงเยอะแยะมากมาย คนน่าจะเยอะ
อ๋อ ไอ้อุ้ย
วันอาทิตย์ร้านเปิดด้วยค่ะ
เราไปซื้อหลุยส์วิตตองกัน Chanel สำหรับคนที่นี่เขาก็แต่งตัวค่อนข้างจะว่า มีเป็นสไตล์นะครับผม แต่ว่าอย่างพ่อดินแต่งมานี่ก็เป็นสไตล์พ่อดินเอง นี่สไตล์เป็นแม่ชง เป็นไง นี่สไตล์อะไรครับ อันนี้สไตล์อะไรครับ
สายฉันเองค่ะ
<laughs> ดูแต่ละคนนะครับ ทุกคนก็จะมีช่วงนี้เป็นช่วง summer ป่ะจะเข้า summer เขาก็จะแต่งตัวสีสันไม่ต้องคุมโทนอะไรมาก
ใช่
ถูกต้องป่ะ
ถูกต้องถูกต้องแต่ถ้าเป็นช่วงทำช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นแบบดำเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง อ๋อ โอเค
วันนี้ก็แต่งสีสันได้
อ๋อโอเค ไปดูต่อ คุณแม่สนใจใบไหนดีครับผม
โอ้ยซื้อให้เหรอ
ฮะ
ซื้อให้เหรอ เอาซื้อก็ไม่ซื้อเพราะว่าก็กลับไปแถวบ้านไงเยอรมันสไตล์ไม่ค่อยสวยอะไม่ค่อยมี
<coughs>
ถ้าอยากชอบอะไรสวยๆเสื้อผ้าสวยๆกระเป๋าสวยๆในที่นี่คือที่นี่เลยต้องซื้อที่นี่
อือหือ เอาตังค์มาหน่อยครับ <laughs> อืม เอาอะไรดีครับคู่นี้สองคนนี้นี่ตั้งใจว่าจะถอยอะไรดีครับ มารอบนี้ ถอยอะไรคุณย่าดีครับผม
ถอยอะไรคุณย่าโอ้คุณย่าเอาอะไรดีคะ
คุณย่าอะไรดีครับผม
คุณมีงบเท่าไหร่คะ
อ่ะเดี๋ยวให้2 ยูโร
เดี๋ยวขึ้นอยู่กับงบก่อน
<laughs> หน้าอะไรนะ
ลงบอกสวยอันนี้เท่อะเป็นแบบว่า sneaker แบบส้นสูงอะ
อุ้ย พี่น้ำจะซื้อให้
ได้เดี๋ยวหารค่ารถกัน
โอ้ยที่นี่คนเยอะมากอ่ะ มันเป็นแหล่ง Shopping ของเขานะประสงค์ว่าจะถอยอะไรสักอย่างไหม เวอร์ซาเช่ แหมดูตังในกระเป๋าซะก่อน ดูตังในกระเป๋าซะก่อน แต่ว่ามาที่นี่อาจจะต้องแบบว่าระวังกระเป๋านิดหนึ่งคนเยอะ เอาอะไรครับ
เฮ้ยรองเท้าสวยอ่ะ
120 125
เฮ้ยแค่นั้นดิดูแล้วดิ
โอ้โห
เท่าไหร่วะน่ะ
อันนั้นไม่รู้อะ
เฮ้ยสวยว่ะ
ซื้อดิครับผมต้องถอยแล้วครับผม มาแบบนี้ต้องถอยไม่ถอยไม่ได้ครับ
เอาไปถอยหลังก่อน
โอ้โหมีทั้งหอมหอมผลิตภัณฑ์มากมาย
รองเท้าร้านเมื่อกี้สวยมากเลยเนาะเดี๋ยวเดินกลับไปได้พี่ดิมไปก่อน
ชุดชั้นใน ฮะ อะไรนะ
ไม่ใช่รองเท้าร้านเมื่อกี้สวยมากเดี๋ยวพอถึงตรงเนี้ยพอถึงตรงแยกปุ๊บ ตรงเนี้ยคือไฮไลท์แกถ้าอยากจะได้ซีนอะไรก็ถ่ายตรงหัวมุมที่ดาเนียลอยู่เนี่ยข้างหลังอ่ะคือจะเป็น
ชัวร์นะไฮไลท์ไฮไลท์
สวนมันสวยถ้าเผื่อแกจะอยากจะแบบว่า
อ๋อโอเคไฮไลท์
ทำวิดีโออะไรที่มันแบบว้าวๆนะบอกไว้เลย
ไปดูไฮไลท์ของน้ำนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไฮไลท์ ตามไป ไฮไลท์อะไรตอนนี้ไฮไลท์กว่าทั้งกระเป๋าหน้าหลังเลยแม่งมาเต็ม
ค่ะ
ไฮไลท์อะไรวะ โอ้ อ๋อไอ้นี่เองเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ถึงแล้ว Duomo di Milano ก็คือเป็นโดมของมิลาน
Duomo โดโมอีดาโน อ๋อตรงนี้ไฮไลท์ของเขาเลย
มีคาเทดราลไหมอ่ะ
สุดยอดอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆกันนะครับผมไปถ่ายรูปกันตรงนู้นไป โอเค ต่อไปเราจะเดินไปไหนกันต่อนะ
จากตรงโดมตรงนี้นะคะที่ทุกคนจะต้องไปแน่ๆก็คือข้างในนะมันเป็นถนน
ถนนอะไรก็ไม่รู้
จะจำชื่อไม่ได้แล้ว
อาลูมิไลท์ อาลูมิไลท์แล้ว
เอมานูเอเล่อะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ไงวิตอริโอเอมานูเอเล่
โอเค
เป็นถนนที่แบบ
อ๋อตรงเนี้ยนะ
Shopping อะไรเงี้ย
ของจะแพงมาก นะ
ไปเดินดูเฉยๆ
โอเค โอ้คนเยอะมากอ่ะ
เรายังไม่ถ่ายด้วยกันเลย
นะ
เรายังไม่ถ่ายด้วยกัน
เดี๋ยวหาคนถ่ายรูปให้ก่อน ทำอะไรครับผม
อุ้ย18 ยูโรเอง
13 18 ยูโร เอาสักใบไหมอะ สนใจไหม
น่าสนนะ
สวยก็ซื้อดิครับผม ตังค์แค่นี้เอง
นี่อ่ะ
เอาอะไรครับ
น้องเป็น
กี่บาท
18 ยูโร
เอาสิ ซื้อดิ เอาตังค์มา เอาเลยปะ หมวกอันเดียว
อ้าวมองอะไรวะ
อันนี้คุณแม่เขาจะซื้อหมวกไปฝากหมูอ้วนนะครับ มันเป็นหมวกยอดมนุษย์ ราคาอยู่ที่ 18 ยูโรนะครับผม ก็ถือว่าไม่น่าจะแพงนะ คูณเป็นเงินไทยก็ 1 ยูโรก็ 30 กว่าบาท เอาวะ อ้วนไม่ได้มา ซื้อหมวกไปฝากก็ยังดี อ่ะ เราจะไปไหนต่อครับ เข้าแบงค์ใน
เราก็จะเดินผ่านทะลุนี้ไปแล้ว
โอ้ยคุณพระ <laughs> คน
ร้านอาหารก็แพงๆ Shopping ก็แพง
ยังเยอะใส่แมสก่อน ใส่แมสก่อน เฮ้ย คนเยอะมาก ร้านอาหารทำไมนะ
ๆอาหารก็เนี่ยก็ต้องมีเงินนิดนึง
อ๋อ ต้องมีเงินนิดนึง อ่ะไป เรามีตังค์อยู่แล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราต้องเกาะกลุ่มกันหน่อยนะครับผม คนเยอะมาก คนเยอะมากจริง อ่ะ ใส่แมสเรียบร้อยนะครับผม ไปไปไป เป็นยังไงบ้างครับผม คนเยอะมาก
ใช่
เจ๊เขาไม่ออกเลยตรงนั้นนะ
เจ๊คนไหนอ๋อเจ๊ที่อยู่ตรงกลาง
ฮะ เจ๊ที่ยืนตรงกลางอะ
นั่นแหละ
เล่นไม่ออกเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปซื้อหลุยส์วิตตองสัก2ใบ
ได้ได้
กลับบ้าน
หิวน้ำพอดีเลยว่าจะไปใส่กรอกน้ำกินที่บ้านหน่อยเนาะ
เอา อย่างนี้ต้องจัดแล้วป่ะ ไปคุณแม่ซื้อเลย โอเคนะครับผม ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อครับ
ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะเราว่าเราจะไป หาเราว่าระหว่างหากาแฟกินนิดหนึ่งกินกาแฟกินไอติมนิดหนึ่ง
ช่วงนี้เรามาในนี้ต้องใส่แมสนิดนึงเพราะว่าคนเยอะมาก
หลุยส์วิตตองค่ะ
เมื่อกี้เห็นว่าสั่งไว้2ใบเดี๋ยวให้กลับมาเอา Chanel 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 กุชชี่ก็มา จัดไป เพียบเลย บอกเลยว่ามามิลานโนเนี่ยแบตต้องชาร์จให้เต็มเลยนะ ฮะโอ้โหนี่หมดไปครึ่งหลอดแล้ว เตรียม power bank มาด้วยสำหรับสายชอบถ่ายรูปนะครับผม โอ้ บายบายบายมีดนตรีแจ๊สฟัง
ก็ส่งอ่ะ
เกาะกันไว้ครับเกาะกันไว้ครับผมเดี๋ยวจะหลงกันได้ <laughs> แม่ไปไหนแล้วเนี่ย ย่าแมวย่าแมวสู้ๆไหม สู้ๆสู้ๆอ๋อยังไงต่อครับท่าน รอ
ต่อค่ะเดี๋ยวเราจะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน
ไปเลยครับผมตอนนี้ ถ้าในไทยก็ประมาณสัก แย่อยู่เหมือนกัน <laughs> เริ่มเย็นเริ่มค่ำแล้ว ท้องมันเริ่มหิวรู้สึกเอ๊ะทำไมมันหิวนะเหมือนเมื่อคืนนะกินข้าว ของเรา 3 ทุ่มกว่า 4 ทุ่ม โอ้ยนึกได้ในไทยตีอะไรแล้ว
เรานี่อันนี้คือเราจบจากที่มิลานแล้วกลับเลยถูกปะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ไป ก็สำหรับมิลานโนนะครับผม ใน EP นี้นะ ถ้ามันยาวมากอาจจะตัดไป2 EP เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินง่ายๆก่อนแล้วก็คงจะ พอเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว โอเคหาอะไรกินก่อนเป็นไอศครีมอยากรู้ว่าไอศครีมที่ Italy มันเป็นยังไงโอ้เพราะมากเลยอ่ะ โหเล่นได้เพราะมากเพลงนี้ อันนี้แล้วเสร็จแล้วก็ให้ทิปเขาใช่ไหม โอ้ อันนี้คืออะไรนะ
แกอย่าถามฉันฉันจำชื่อไม่ได้
ไม่ใช่มันคืออะไรเราสามารถเช่าได้ใช่ป่ะ
อ๋อหมายถึงอันเนี้ยใช่เราสามารถเช่าขี่ได้อะไรเงี้ยคิดเป็นนาทีหรือคิดเป็นกิโลเมตรอะไรเงี้ยเราก็มีแอปพลิเคชันของเขา
อ๋อโอเค และตอนนี้นะครับเราก็อยู่พักเบรกกันอยู่ที่ร้านไอศครีมแห่งหนึ่งนะครับผม ร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวหลังจากนั้นกินอะไรเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไม่เยอะมากสำหรับมิลานแต่หน้ารวมๆก็น่าจะเกิน10กว่านาที20นาทีถ้าเกิน10นาทีเดี๋ยวพ่อดินน่าจะตัดไป2คลิปนะครับอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าเราตัดไม่ตัดครับผมเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับสำหรับมิลานหรือว่ามิลานโนนะครับผม คนเยอะมากอ่ะโอ้โห แต่ไอติมอร่อยชอบอ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาอะไรกินเพิ่มก่อนนะครับผมเจอกันต่อไปครับ EP ต่อไปนะ ไปไหน